ทำได้ในบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยค่ะ ส่วนใครที่พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เย้เริ่มจากการทำ marching หรือว่าเดินย่ำอยู่กับที่ค่ะ การออกกำลังกายด้วยการเดินนะคะ เป็นวิธีการลดไขมัน แล้วก็ลดพุงลดความอ้วนที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหาหัวเข่านะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาน้ำหนักตัวเยอะนะคะ หรือว่าผู้สูงวัยนะคะ ก็สามารถเดินได้เลยนะคะ ว่ากันว่าการออกกำลังกายทั้งแบบ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันนะคะ จะช่วยเผาผลาญได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อย่างน้อย ห้าร้อย แคลอรี่เลยทีเดียวค่ะ ท่าต่อมาค่ะ ให้ทุกคนแตะสลับนะคะ ขวาแล้วก็ซ้ายไปที่ข้อเท้านะคะ แล้วก็ knee tap สองทีแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home.
เปลี่ยนท่าค่ะทุกคนให้ทุกคนทำท่าเหมือนเล่นสเก็ตเตอร์นะคะ แบบนี้เลยสลับกัน ไม่ต้องย่อลึกนะคะ ให้ย่อเท่าที่ย่อได้ก็พอนะคะทุกคน
Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday.
ท่าต่อมาค่ะ ให้ทุกคน front step ไปที่ด้านหน้านะคะ พร้อมกับเวียนแขนออกมานะคะ ด้านหน้าสลับกันขวาแล้วก็ซ้ายค่ะ
I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost myself. Where were you?
เอาละค่ะทุกคนเปลี่ยนท่าค่ะ ต่อมาให้ทุกคน step back สองทีนะคะ แล้วก็ step back สองทีแบบนี้เลยค่ะ ขวาแล้วก็ซ้ายนะคะ สับกันไปเรื่อยๆค่ะ
A king without his crown. Now I'm breaking, you're faking, girl. You never Made a sound. Go away. I'm tired of the pain. Go away.
เอาละค่ะทุกคน ถ้าต่อมาใครทุกคนทำเป็น squat toe tap นะคะ แค่ทำเป็น half squat แบบนี้นะคะ แล้วก็สลับกันขวาแล้วก็ซ้ายนะคะ ย่อเท่าที่ย่อได้ก็พอนะคะทุกคน แต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะ ให้เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ หลังตรงนะคะ
If you want adventure, then find a home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? If you're gonna leave, I'ma let you go.
ท่าต่อมาค่ะทุกคน marching เอาไว้นะคะ จากนั้นให้ต่อยออกไปทางด้านหน้านะคะ
Yeah, what's the point in us if I never know? If you're gonna leave, I'ma let you go.
จากนั้นให้ทุกคน marching เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนท่าเป็น uppercut แทนค่ะ ท่าต่อมาค่ะ step ไปที่ด้านข้างสามที แล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะสามทีสลับกันแบบนี้เลย เปลี่ยนท่าค่ะต่อมาใช้ step นะคะ แล้วก็ ทำเป็น Russian toe tap นะคะ แบบนี้เลย เอามือนะคะ แตะไปที่ข้อเท้านะคะ ของทั้งสองข้างนะคะ ขวาแล้วก็ซ้ายสลับกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ ท่าต่อมาค่ะทำเป็น overhead step jack นะคะ แบบนี้เลย
Baby, wait, I know that you're afraid, but it'll be okay if you just stay with me, and we can run from here and we can disappear and they won't find us where we are going, dear. So baby, hold on to
เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อมาให้ทุกคนเตะไปที่ด้านหน้านะคะ พร้อมกับเหวี่ยงแขนออกมาที่ด้านหน้านะคะ แบบนี้เลย
Also, baby, hold on to me, hold on to me.
เอาละค่ะทุกคนท่าสุดท้ายของเซตแรกแล้วนะคะ ให้ทุกคนเตะ front kick สองทีแบบนี้ขวาแล้วก็ซ้าย แล้วก็เตะ back kick สองทีแบบนี้นะคะ เทคนิคในการเตะนะคะทุกคนให้เตะโดยใช้ต้นขานะคะ ห้ามใช้หัวเข่าสะบัดนะคะ แล้วก็เตะแค่ต่ำๆนะคะ ก็พอแล้วไม่ต้องเตะสูงเลยนะคะ ให้รู้สึกว่าเราใช้ บริหารนะคะบริเวณต้นขานั่นเองค่ะ
Baby, wait, I know that you're afraid, but it'll be
โอ้ทุกคนเซตที่สองแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับมาเดินย่ำอยู่กับที่หรือว่า marching นั่นเองค่ะ การเดินนะคะเป็นการทำคาร์ดิโออย่างหนึ่งนะคะ ช่วยบริหารปอดหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ จะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานะคะแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
Only we can see. So baby, hold on to me, hold on to me.
ท่าที่สองค่ะทุกคนให้ทุกคนแตะไปที่ข้อเท้านะคะสองทีแบบนี้แล้วก็แตะเข่าสองทีแบบนี้ ไปค่ะ ท่าต่อมาค่ะทุกคนทำเป็น step jack นะคะ แล้วก็ step back นะคะ แบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ
If it wasn't this way, I'd rather die. Did it, did it, die? Yeah. Did it, did it, die? Did it, did it, die? I'm a stone cold killer, I'm a billionaire. I got my own gold digger. If it wasn't this way, I'd rather die. Did it, did it, die? Wait. Did it, did it, die? Wait. Did it, did it, die?
Whatever you want, I'll be whatever you want. Just tell me you love me or not, whatever it costs. I know I'm talking a lot, there's something I gotta get off. Don't wanna
เปลี่ยนท่าค่ะให้ทุกคนทำเป็น front step นะคะไต่ออกมาทางด้านหน้าพร้อมกับเหวี่ยงแขนออกมาทางด้านหน้านะคะทำให้รู้สึกว่าหลังนะคะไหลนะคะ บีบสะบักเข้าหากันแบบนี้เลย จะช่วยบริหารในส่วนของต้นแขนด้วยนะคะ
Running from coast to coast, I don't know where to go. This all I've ever known.
I'm a, I'm a, I'm a stone cold killer, I'm a billionaire. I got my own gold digger. If it wasn't this way, I'd rather die.
No, no.
Did it, did it, die? Wait. Did it, did it, die? Wait. Did it,
เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อมาให้ทุกคนทำเป็น skater นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนนะคะโดยการเหวี่ยงแขนแบบนี้เลยนะคะ เป็นวงกว้างแบบนี้เลย
Wasn't this way, I'd rather die.
Won't die.
Did it, did it, die? Wait. Did it, did it, die? Wait. Did it, did it, die?
My aunt think I'm perfect, I know I'm not. My mama be worried, I told her stop. They know I did drugs and think that I'm off. Little do they know I never could stop. My manager hate when I'm pulling up late. Back on my bullshit, she think it's a phase. I got relations I gotta maintain. I'm two different people, my side and my main. Yeah, I'm sober, I'm an addict, I'm a low life, I got habits, but I refuse to be average. Really so tired of
ท่าต่อมาค่ะทุกคนทำเป็นสควอท toe tap นะคะ ขวา ซ้าย ขวา แล้วก็ซ้ายค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน ท่าออกกำลังกายนะคะ แล้วก็คุมอาหารดีๆนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการ burn ไขมันนะคะ ลดความอ้วน แล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ การออกกำลังกายทั้ง weight คาร์ดิโอนะคะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็ระบบเผาผลาญพลังงานนะคะ ฮอร์โมนต่างๆทำงานได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะทุกคนกลับมาเดิน marching นะคะ พร้อมกับต่อยออกไปทางด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ สิ่งสำคัญในการต่อยนะคะ ให้ต่อยจากบริเวณแกนกลางลำตัวหรือว่าหน้าท้องตรงนี้เลยนะคะ ห้ามใช้แค่หัวไหล่สะบัดออกไปนะคะ การเสริมสร้างความแข็งแรงตรง core muscle หรือว่าตรงบริเวณแกนกลางลำตัวนะคะ จะทำให้ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดไขมันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเรามีกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ลดไขมันแล้วก็ burn ไขมันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
And that's all we're ever like, but that can never.
เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อมา marching เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือการเปลี่ยนไปทำ uppercut นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ให้ใช้แรงต่อยนะคะ หมัดที่ขึ้นมานะคะ มาจากบริเวณตรงนี้เลยนะคะ แกนกลางลำตัวหรือว่าหน้าท้องนะคะ ไม่ใช่แค่หัวไหล่นะคะทุกคน
When it hurts like this.
ถ้าเรามาค่ะ เปลี่ยนเป็น step นะคะ แล้วก็ Russian toe tap นะคะ เอามือนะคะ แตะไปที่ข้อเท้านะคะ ของทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ
We hold each other high, but we fall a thousand times. But I'd never say goodbye or ever leave this stuff behind. When it's good, it's amazing. When it's bad, it's uneasy. I wouldn't have it another way. There's no
เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อมา step jack พร้อมกับทำเป็น overhead นะคะ สลับกันขวาแล้วก็ซ้ายแบบนี้เรื่อยๆค่ะ
When it hurts like this. When it hurts like this.
ทุกคนส่งท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อมาให้ทุกคนทำเป็น front toe tap นะคะ เตะนะคะ ออกมานะคะ โดยใช้ต้นขามาที่ด้านหน้าพร้อมกับเอามือเหวี่ยงมาที่ด้านหน้าแบบนี้เลย
The clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey.
ท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนให้ทุกคนเตะ front kick สองทีขวาซ้าย แล้วก็เตะ back kick สองทีขวาแล้วก็ซ้ายแบบนี้ค่ะ สามสิบ วินาทีสุดท้ายไปเลยค่ะ
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding.
เย้ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปออกกำลังกายแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะลดไขมันหรือว่าปั้นหุ่นในวัย สี่สิบ บวกนะคะ ครูแอนมีคลิปออกกำลังกายนะคะ สอนออกกำลังกายแล้วก็มี E-Book นะคะ แนวทางกิน แล้วก็แนวทางโภชนาการนะคะ กินยังไงให้ผอมนะคะ โดยที่ไม่ทรมานเลยนะคะราคาโปรโมชั่นนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะที่ แอท โฟร์ตี้ young fit นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ที่คอมเมนต์ทางด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes.